เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็มีปัญหาสำหรับผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้เล่นมานาน แล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับ ที่กำลังงงอยู่นะว่า ตัวละครอ่ะมันตันสูงสุดที่เวล200 ไม่ใช่เหรอ ทำไมบางคนก็ถึงเวล 200 กว่า 300 กว่าอะไรประมาณนี้กันได้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะอย่างผมเนี่ยจะมีเวลอยู่ 392 เห็นไหม มีตัวนี้ก็ 387 มันไม่เท่ากันนะฮะ การที่ทำให้เราเวลเพิ่มขึ้นได้ก็คือ ต้องมาอัพ ด้านนี้ครับ ปึ๊บ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ถัดจากประกาศ ถัดจากรูปสมุดภาพ อันที่ 3 หรือว่าสุดท้ายนี่แหละนะ attribute tree นะครับ การแตกแขนงของต้นไม้อะไรประมาณนี้แหละ ไม่รู้มันแปลอะไรยังไง เราต้องมาอัพโซนนี้ครับ อัพไปเรื่อยๆ อัพให้มันเต็มเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ย แล้วแต่ว่าเราจะอัพอันไหนอันไหนอ่ะ เฮ้ย ผมคุ้นๆเหมือนผมจะเพิ่งทำคลิปไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ มีคนถามทำอีกก็ได้ การหาของ การหาทรัพยากรในการอัพก็คือมาที่โซโล่นี่ครับ แล้วก็มาที่อันนี้ นี่ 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 ปึ๊บ มันจะมีให้เราเล่นวันละ 1 ครั้งนะครับ สำหรับอันนี้หัวข้อ attribute tree นี้ ปึ๊บ วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็มันจะมี normal กับ very hard นะครับ ก็ normal ก็เป็นอันธรรมดานะครับ very hard เมื่อเราเล่นปลดล็อก very hard แล้วก็เล่น very hard เลย เราก็ใช้ตัวละครที่มันกำหนดนะครับ มันก็จะมีโบนัสอยู่ว่าต้องใช้ตัวละครเหล่าไหนนะครับ ตัวละครก็จะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งรอบนี้ใช้เป็นตัวละครเหล่านี้นะครับ ที่มีอยู่ ปึ๊บ ตัวละครแถวบนสุดครับ ได้บวก3นะฮะ แถวดาวแดงนี้ได้บวก2 แล้วก็อันข้างล่างได้แค่บวก1นะครับ ซึ่งก็ผมจะใช้เป็นอิจิโกะลูเคียประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปเล่นกันเลย จะใช้ตั๋วประมาณ 30 ใบนะครับ ใช้เยอะพอสมควรอยู่ ปึ๊บ เราก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้หมดในนี้นะครับ ก็มาดิ ก็มาดิ เนี่ยเห็นไหม จ้าซะเหลือเกิน เอ้ย ใครเหลือ จ้าซะเหลือเกิน นี่ เห็นไหม มันจะมีประมาณ 500 ตัวนะ อันนี้ก็เกือบ 300 ละ เราต้องฆ่าไปเรื่อยๆจนครบอะครับ ลูเคียรีเร็วแฮะ skill รีเร็วแฮะ เพิ่งรู้ ลูเคียเน้นเล่นมือครับ อิจิโกะเน้น auto แต่ก็ไม่ใช่ว่าลูเคียจะ auto ไม่ได้นะ auto ได้เหมือนกัน แต่ผมมองว่าอิจิโกะเหมาะที่จะ auto มากกว่า 475 แล้ว ปุ๊บ เหลือตัวเดียวครับ โอเค ผ่าน จากนั้นเราก็ได้แต้มจากการเล่นอันนี้ครับ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาไปอัพ เดี๋ยว พอดี แป๊บๆ รับของแป๊บ ปุ๊บปั๊บรับโชค บางทีมันก็มี quest ถ้าเราเล่นน่ะ นี่ครับ อันนี้ครับ เล่นตามจำนวนของมันครับ แล้วก็มากดรับของเพิ่มเติมได้ ปุ๊บ แล้วก็เอาของเราเนี่ยไปอัพในโหมดนี้ นี่ครับ ก็แค่บวกไป เลือกช่องที่เราต้องการจะบวก อย่างที่ผมบวกไปนี้มันก็เพิ่มเลือดนะฮะ มันแล้วแต่ว่ามันจะเพิ่มอะไรในตอนนั้นณนาทีนั้นนะฮะ damage เมื่อติดสถานะอะไรประมาณนี้ เนี่ย ถ้ามันขึ้นสีแดงกลมๆด้านบน เหนือธาตุเนี่ยก็คือ เราสามารถอัพได้ฮะ สามารถอัพได้ ก็คือมีของให้อัพนั่นแหละ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นก็คือของหมดครับ เราก็ต้องไปฟาร์มของในแต่ละวันถึงจะอัพได้นั่นแหละ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่เราต้องใช้ตัวโบนัสในการอัพนิดหน่อยนั่นเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเราไม่มีตัวโบนัสเราก็อัพไม่ได้นั่นแหละปัญหาเลย เพราะว่าเราต้องเล่นนะฮะ ถ้าเราไม่มี ตัวโบนัสเราต้องเล่นโดยใช้ตั๋ว 30 ใบครับ แล้วมันก็จะมีให้เราเล่นประมาณ 2 รอบเลย เพราะว่าการเล่น 1 รอบต้องใช้โบนัสแบบครบถ้วนครับ ถึงจะได้ของเยอะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทำเวล ให้เกิน 200 นะฮะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องเล่นทุกวันเลย นะ ใครที่ เล่นทุกวันไม่ไหวก็ หรือว่ามันเปลืองยันเกินไป ช่วงนี้ต้องใช้ยันเยอะก็อาจจะต้องพักหน่อยนะฮะ หรือว่าบางทีเราไม่มีตัวโบนัสก็อาจจะต้องเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแล้วแต่เรานะ แต่ถ้าเรามีตัวโบนัสแบบเต็มๆครบถ้วน ผมแนะนำว่าเล่นทุกวันไปเลยครับ มันได้แต้มเร็วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ